สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สนุกไหมครับทุกคน
ถูกไหมครับ
สนุกไหมครับ
ใจเย็นๆนะครับผม
เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชื่อเพลงล่ามใจ Puppy Love นะครับ พวกเราก็เป็นเพลงแรกกันนะครับที่
โอเค เป็นเพลงแรกที่เราได้ขึ้นโชว์นะครับผม แต่ว่า
ใช่ครับ
ด้วยคำที่เราว่าเรามาแพรวทอล์กใช่ไหมครับผม จะโชว์เพลงเดียวมันไม่ได้ใช่ปะ
ยังไง
ใช่ครับ
แต่ว่า คือว่าเราเพิ่งเดบิวต์มาแค่เพลงเดียวนะครับผม
เรามีเพลงเดียว ใช่ใช่
แล้วทุกคนก็คงคาดหวังว่าจะมีเพลงที่สองมา spoil ไหม ก็ขอดับฝันตรงนี้ว่าไม่มีครับผม <laughs> แต่ว่าเรามี special song อีกหนึ่งเพลงที่ผมว่าทุกคนหลาย ๆ คนทางนี้น่าจะร้องได้นะครับผม
อุ้ย
เป็นเพลงเป็นเพลงของรุ่นพี่สุดหล่อของเราเองนะครับผม
ใครอะใครอะ
เอาเพลงใครมาครับ
ใครครับ
พี่
ต้องเรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าอะไรเขามีสองชื่ออะเด็
หรือรอรอฟังไหมครับ
ใครพอจะรู้ไหมว่าเป็นเพลงของใคร เอาเงียบ
อ้าว
ใครนะครับ ใครนะครับ อ๋อ ไม่กล้าพูดเลยใช่ไหมครับ แต่ใส่เสื้อเขามานะครับ <laughs> เป็นเพลงของพี่โนอึลหรือ เอส ทู ของเรานั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
เพลงนี้เพลงนี้ เพลงอะไร เอ้ย ใช่เปล่า โอเคครับ ไม่ใช่ดึงดาวใช่ไหมครับ
นะคะแต่ว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งยังไม่ค่อยรู้จักน้องๆ เท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวกันทีละคนกันก่อนเลยค่ะ
ครับขอแนะนำรวมรอบหนึ่งนะครับผม six seven eight สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา HOWLS ครับ
HOWLS ครับ
เฮ้ย เป็นไร ขอขออีกครับผมก็สวัสดีครับผมเจมส์ HOWLS ครับ
สวัสดีครับ ผมวาน HOWLS ครับ สวัสดีครับเติร์ก HOWLS ครับ
สวัสดีครับ บี บี HOWLS ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บคนสุดท้ายยังไงดี คนสุดท้ายยังไงดีแม่แม่
สวัสดีครับต้นหน HOWLS ครับ
ยังไงตรงนี้มีหมัมหมี่กันเยอะเลยเหรอ มีมัมเอาเมแบบแม่ๆของต้นหนหลายคนเลย
ใช่ครับผม
นี่ จะบอกให้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะทุกคนค่ะ ไม่รู้ทุกคนรู้ไหม fun fact มากๆ มีสมาชิกหนึ่งคนของ HOWLS เคยฝึกงานที่นิตยสารแพรวด้วยนะ
นี้กำลังทำตามความฝันอยู่ พวกเราทั้ง ห้า คนรวมถึงศิลปินที่นี่ แล้วก็ทางแพรวทอล์กนะครับขอเป็นตัวแทนที่จะส่งกำลังใจให้ทุกคนทำความฝันออกมาได้เต็มที่นะครับผม แล้วก็พวกเราพร้อม support ทุกคนเสมอครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยเอ่ออยากจะบอกทุกคนว่า พวกเราอะครับยืนอยู่เส้นทางเดียวกัน พวกผมทั้ง ห้า คนเองก็กำลังทำตามความฝันเหมือนกัน เพราะงั้นเราเข้าใจดีว่าเออในความฝันนั้นเวลาเราทำอะไรสักอย่างเราต้องฝ่าอุปสรรคไปครับผมก็อยากให้ทุกคนฝ่าไปให้ได้ แล้วก็รู้ไว้ว่าถ้าเราฝ่าไปเราจะเป็นเราที่เก่งขึ้นครับผมแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็ยังไงก็ตามแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราทุ่มเทกับมันมากพอ ความฝันจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับผมฝากด้วยสู้ๆครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ HOWLS ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆ ฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ได้ครับผม อะไรนะครับ ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงโอเคครับผมแต่ว่าก่อนอื่นใครเต้นได้ช่วยเต้นหน่อยนะครับผม ช่วยร้องด้วยช่วยเต้นได้จัดไปให้หมดเลยครับผม โอเคนะพร้อมกันนะ five six seven eight ก็พอหัวใจผมฟุ้งซ่านอยู่เหลือเกินอยากให้มีเข้ามาลาใจผมหน่อยก็คงทำได้แค่เพียงได้คอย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 อยากปล่อยให้ผมใจลอยไปกว่านี้ เก่งมากครับผมเต้นกันอยู่ห้าคนครับผม ได้ครับได้ครับ